โอ้มีรถอีแต๊กค่ะ ผ่านมาค่ะ เก่งมากเลยพี่ตูเก่งมากเลย เพราะว่ารถก็วิ่งแบบไม่ได้ผ่อนนะคะ
พักแล้วต้นมะกอก
พี่ตูมาถึงที่พักแล้วนะคะ
ต้นมะกอกเหมือนเดิมนะคะสายเก่าเวลาเดินของพี่ตู
ดันทะรัวรถเอ๊ะ
พักนายแล้ว ให้กินไหมนะกู
มันก็เละหมดแล้ว
เดี๋ยวกูกินเขาลงมันกินเลย ไปโตค่ะพี่ตู
มันแก้วคืออยู่คันอย่างอื่นคืออยู่คันกล้วยไว้น้ำเค็งมันก็เละหมดเลยแล้ว
ถึงแล้วนะคะ บ้านพะม่วงนะคะ
ลูกเดียวๆแตงโมอ่ะไปป้าลง ถ่ายก่อนไหม
นี่ถ่ายช่วงโค้ง
เข้ามาแล้วค่ะ บ้านท่าม่วงนะคะ
โอ้กล้องเราไม่ได้เลย
โอ้ดูมีทั้งรถมาข้างหน้ามาข้างหลังนะคะ แล้วก็รถข้างด้วยโอ้
บ้านท่าม่วงแล้วนะคะ
สุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดแล้ว เก่งแล้วค่ะพี่ตู
เก่งๆแล้วพี่ตู ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าบ้านท่าม่วงนะคะ ไปต่อจ้า
เดินตามหมู่บ้านก็จะได้มีรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ให้เขาชินนะคะ ก็มาถึงร้านค้าชุมชนของบ้านท่าม่วงนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะนานพอสมควรแล้วนะคะยังไงก็
มาถึงแล้วค่ะร้านค้าบ้านท่าม่วงนะคะ นี่ข้าวโพดให้พี่ตูได้กินระหว่างทางนะคะ
ภาพให้ไม่ค่อยชัดเอือไปมั่วๆหนึ่ง
โอ้ควานด้วยนะคะพี่ตูด้วย แขกนั่งนี้ บังควานมิดเลยนะคะ แขก
ไปต่อค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อ
โอ้ยยังคุยเอาขึ้นมามันมีคนหลัก
นะคะเดินต่อ
คนหัก
เติมพลังค่ะเติมพลัง
ไปต่อค่ะ
ไรแล้วบ่นั่น
โอ้รอด
ตู้
เอาหลบนะหลบหน่อยนะแขกนะ
แขกของเราสูงค่ะต้อง
แขกใหญ่มาก
แขกตัวใหญ่มาก
<laughs> แขกสูงทั้งสูงทั้งยาว
สูงทั้งใหญ่ทั้งยาวต้องก้มหัวลงเลยนะคะพอเจอซุ้มประตูนะคะเดินชิวๆมากเลยค่ะ
เก่งมากค่ะวันนี้นะคะ
เส้นทางเดิมที่เคยมานะคะ
โอ้นี่ค่ะ
ร้านค้าชุมชน
วันนี้เขาทำบุญบ้านด้วยนะคะบ้านทะม่วง
ท่าม่วงใหม่ท่าม่วงใหม่นะคะ วันนี้ทำบุญบ้านนะคะ
จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน โอ้ได้รางวัลด้วย เย่เย่เย่
จับได้เอาให้เลย
โอ้โหได้จับด้วยขอบคุณค่ะ
ทำอะไรผู้ใหญ่ ทำอะไร
ครับสวัสดีครับพาก็เดินพี่
ฮะ
พาก็เดิน
โอ้
ช้างเป็นช้างอยู่แต่ในป่าก็ยัง
อ๋อ ชิน ช้างฝึกใหม่
เลยมาพาเขาฝึกเขาหัดเรียนเขากำลังใจ
เก่งมากเลยค่ะพี่ตูเก่งมากเลย
ครับครับ หัดเข้าออกแขก
หัดเดินเห็นคนบ้างรู้จักคนบ้าง
โอ้โหอ้อนใหญ่เลยค่ะอ้อนใหญ่เลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางไปต่อนะคะ ก็จะเพิ่ม
มาจาก
<laughs> แขกนะคะเพิ่มแขกอีกหนึ่งท่านนะคะ
มีแขก กับเจ๊กนะคะ
โอ้โห
มีอาบังกับ
มีอาบังกับเจ๊ก <laughs> อะไรอาบังกับเจ๊ก
เจ๊กนะคะเนาะ อาบังกับเจ๊กจีนเด้ อาบังกับเจ๊กจีนเนาะ
รับแขกระหว่างทางด้วยนะคะ
สองคนนะคะ รับแขกข้างทางด้วย
สุดยอดเลย
ดู รับแขกทางขึ้นอีกคนหนึ่งค่ะ นะคะนี่ รับแขกขึ้นอีกคนหนึ่งข้างทาง อันหนึ่งแขกมาจากอินเดีย
โอ้ตอนนี้ กำลังแขกกำลังสู้กับพระอาทิตย์เลย
ใช่ แขก
หันหน้ามานี่แล้วมันก็สอน
อัน ดูแขกทั้งสองนะคะโอ้วันนี้
แม่พาอย่าเซลแขกโอ้ยจริงๆนุ่นถ้าดูหน้าแขกเราทั้งสอง
<laughs> โอ้โหแขกทักทายหน่อยทักทายหน่อย
แม่เอ้ยท่านได้จะสนับสนุน
นี่ฮาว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 
ไอ สนับสนุนอะไรนะวิกใช่ไหมผมปลอมให้ควานหน่อยก็ได้เด้อ
ให้แขกให้แขก
วันนี้มันจะร้อนเป็นพิเศษนะวันนี้
ก็ให้แขกหน่อยเด้อ
ถึงว่าทำไมหลังมันวับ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 
แขกสองคน
วันนี้ควานนะคะควานบอกว่า ร้อนหลังนะคะ
ไปต่อค่ะ
เพราะว่าหันหน้าเข้ามาหาพระอาทิตย์พอดี
อันนี้แค่ดวงเดียวก็ร้อนจนนี้สามดวง
สามดวง <laughs> พระอาทิตย์สามดวงนะคะ เดินทางต่อเลยค่ะ ก็ออกมาจากบ้านท่าม่วงแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมุ่งหน้าไปทางบ้านสำโรงเข้าพิมานเลยนะคะ พร้อมแขก ทั้งสอง ควานบอกว่าร้อนหลังมากค่ะ
ขี่แซ่บบ่ หมอกีตาบ่แน่แล้วแต่ผู้มัก วันนี้ ผักกระเดาผักกระเดาบ่ผักกระเดากินกันหยังกระแซ่คันลวก
เข้าน้ำแล้ว
เก่งมากๆเลยค่ะวันนี้มีทางรถวิ่งผ่านสวนกันไปมา แล้วก็ไป เก็บพริกค่ะเก็บพริกด้วยพริกแดงแล้วก็รับแขกระหว่างทางนะคะสุดยอดเลย
เข้าท่าม่วงค่ะ
ค่ะก็จะพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะคะก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะพี่ตูพร้อมแขก VIP นะคะ ขวานก็จะร้อนหลังหน่อยนะคะวันนี้
ต้องพากันแบกหลังเลยหลังไม่หมดเลย
หลังใหม่หมดแล้ว
ดูยอมรับความสมหวังเลยโตโตนี่คือ
คุณปู่เก่งมากค่ะคุณปู่เดินวันละหลายกิโลเลยนะคะ
สวัสดีนะคะตัวเล็กสู้ๆนะลูก ค่ะ ป้านะ บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สองชั้นเลยนะคะ โทรศัพท์มากวนอะไรหะ
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย
เบอร์เป็น ใครขึ้นอยู่บนหลังพี่ตูสองคนอ๋อ มีลุงเลนกับ ลุงเสือนะคะลุงเลนกับลุงเสือค่ะโอ้พี่ตู เทียบเลยพี่ตู
ให้ลงเกยเลยนะคะโอ้ลุ้นค่ะ
แขกจะได้ลงแล้วโอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอดแล้วค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วโอเกยโอ้งาติดเกย
ตอนนี้เทียบเกยให้แขกลงนะคะ
เก่งมากๆเลย
ควานสมหวังปวดขาตอนขี่ตูลูหรือเปล่าคะโอ
ตอนขึ้น ต้องขึ้นขานะคะ
้ เริ่มชินแล้วค่ะขี่บ่อยแล้ว ย้ายกล้อง แขกนะพี่ตู โอ้อย่ายกล้อเทแขกนะพี่ตูโอ้ค่ะ
เก่งมากเลย
พี่ตูเก่งแล
อ๋อ้ลุ้นค่ะลุ้น
ว เทียบเกยเทียบเกย
เทียบเกยได้แล้วนะคะ
ถ้าค่อยฝึกก็ค่อยเป็นก็ค่อยไปนะคะ เก็บค่าขึ้นหลังด้วยนะฮ่าค่ะว่า
เอากล้วยมาโยนให้กินเล่นๆเลยเว้ย
สำหรับคลิปนี้ก็
เก็บค่าขึ้นหลังด้วยว่าสันนั่งหลังพี่ต
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ู
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
แขกต้องติดหนักๆเด้
กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ
อ ให้พี่ตูเก่งๆเทียบหน้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แขกลงได้แล้ว